ครับผมสวัสดีครับ นี่ครับ วันนี้พามาชมแม่พันธุ์หลักนะครับ ที่จ่ายลูกมีผลงานนะครับ หลายๆท่านนะครับทาง Facebook นะครับ หรือไม่ก็ทาง ไลน์นะครับ ทักมาถามหาลูกเขานะครับนี่ฮะแม่นี้เลยนะครับ พามาชมเลยครับ แม่นี้เป็นสายเยซิ่งเรด้านะครับ แท้ๆเลยนะครับ แม่นี้ก็ได้มาจากลูกฟาร์มนะครับ แท้ๆนะครับนี่ฮะได้มาก็ผสมลูก แบ่งให้กับพี่ๆน้องๆไปเยอะมากครับ แล้วก็เรียกได้ว่าจ่ายลูกแบบแข้งหน้านำอะฮะช่วงนี้นะครับ มีแข้งหน้านำแล้วก็เป็นไก่ที่ขยันขยันขึ้นทีนะครับนี่ฮะเป็นไก่ที่ขยันหัวไวนะครับนี่ฮะแม่นี้เลยนะครับ แม่หลักเลยนะครับ พามาชมวันนี้นะครับก็มันเป็นไก่ที่น่าจะประมาณสี่ปีแล้วนะครับ ผมทำแม่นี้นะครับ อีกอีกแม่หนึ่งก็จะเป็นแม่นี้นะฮะนี่ฮะพามาชมแม่หลักที่จ่ายลูกมีผลงานนะครับ ของผมนะครับนี่ฮะก็มีพี่ๆนะครับ หลายๆท่านก็ทักเข้ามาอยากได้ลูกเขาแต่มันก็เนี่ยฮะมันมีแม่เดียวอย่างเงี้ยก็ค่อยๆทำนะครับ ได้ลูกออกมาก็ทยอยแบ่งๆพี่ๆเพื่อนๆไปนะครับเอาไปเล่นก็โอ้โหเห็นเขาเอาไปเล่นก็สุดยอดนะฮะมันไม่ต้องห่วงนะครับกับการจ่ายลูกนะครับ ถ้าได้พ่อพันธุ์ดีๆนะครับ มันก็โอเคอยู่แล้วนะครับ แม่ไก่พวกนี้เป็นสายเลือดที่เข้มข้นนะครับของของเยียซิ่งเรด้านะครับดูกระดูกโครงสร้างอย่างหนาครับ ผมคงไม่เทียบกับซุ้มใหญ่นะครับ ซุ้มใหญ่ก็ถ้ามาชนกันมันก็จะเหมือนเดิมอะฮะอยู่ที่มันอยู่ที่กระตังนะครับ ถ้ามีกระตังชนแพงก็ได้ชนแพงครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ